สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะวันนี้แม่ลูกดกมาให้แล้วค่ะ แม่น้อยมีหยังมาให้เบิ่งนะคะเนาะสิ่งที่แม่น้อยรอคอยนานเหลือเกินค่ะ2 เดือนเต็มๆนะคะเนาะการรอคอยนะคะเนาะเพิ่งมาฮอดมื้อนี้นะคะ เพิ่นไปเที่ยวมานะคะเนาะ แม่น้อยใส่เบิ่งดีใจค่ะได้มานะคะเนาะทั้งดีใจทั้งย่านค่ะ แม่น้อยใส่เบิ่ง หน้ากากค่ะพี่น้อง หน้ากากสามีเพิ่นสั่งมา ในสั่งเพิ่นสั่งในอันนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะเนาะอินเทอร์เน็ตบอกว่าของสิมาจาก UK แต่หังบ่แม่นนะคะเนาะ ของมาจากจีนค่ะ2 เดือน2 เดือนกว่านะคะ2 เดือนกว่ากว่าจะได้ของนะคะ สั่งมา สามีเพิ่นสั่งมา2แพ็คนะคะเนาะ2แพ็คนะคะ แพงแห้งค่ะพี่น้องแพงแพงนะคะเนาะแม่น้อยก็ต้องเซ็ตมืออีกแทนแม่น้อยย่านค่ะแม่น้อยล้างกันได้ค่ะแต่แม่น้อยก็ต้องเซ็ตมือด้วย น้ำยาฆ่าเชื้ออีกคือเก่านะคะเนาะสูตรเก่าแม่น้อยได้หยังมาทุกอย่างออกมาจากข้างนอกแม่น้อย เซ็ตก่อนนะคะทำความสะอาดก่อนนะคะเนาะ อันนี้ค่ะสามีเพิ่นสั่งตั้งแต่เดือน ปลายเดือน มกราเนาะค่ะเนาะปลายเดือนมกรา เกือบ เดือนกุมภาก็บ่ได้มีนาก็บ่ได้ เพิ่งมาฮอดค่ะพี่น้อง โดนแห้งค่ะเพราะว่าของเพิ่นมาจากเมืองจีนนะคะเนาะตอนแรกสั่งนะคะในอินเทอร์เน็ตเพิ่นบอกว่านะคะเนาะ เพิ่นว่าของสั่งของสินค้าสต็อกที่ UK นะคะเนาะก็คือเมืองอังกฤษนะคะเนาะแต่ที่นี่พอสั่งแล้ว บ่แม่นนะคะเพิ่นแบบว่า ขี้ตัวนึงเนื้อนะคะเนาะตอนแรกก็บอกสามีว่ายกเลิกยกเลิกสามีเพิ่นก็บ่ยกเลิกนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นบ่ฮู้ว่าโดนบันไดเพิ่นก็ต้องถามเพิ่นว่าสินะคะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าสถานการณ์มันสิแย่กว่าเก่าบ่จังซี่นะคะเนาะถ่าอยู่2 เดือนเกือบ2 เดือนกว่านะคะเนาะกว่าจะได้ของนะคะ ถุงมือนะคะถุงมืออยู่นี่ค่ะตลาดคือกันค่ะ บ่มีถุงมือนะคะ ถ่าคือกันค่ะอันนั้นก็บ่ทันมาค่ะอันนั้นก็สิมาประมาณเดือนหน้าว่าซั่นเนาะค่ะสั่งพร้อมกันเด้อค่ะสั่งพร้อมกัน สิมาประมาณเดือนหน้า2แพ็คเนี่ยค่ะพี่น้อง แม่น้อยขอโทษได้หลายเสียงดังค่ะแม่น้อยเซ็ตนะคะเนาะ2แพ็คนะคะ คิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วนะคะเนาะ เกือบ 3,000 บาทค่ะ เกือบ 3,000 บาท2แพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งแม่น้อยบ่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่นะคะเนาะ แม่น้อยบ่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่มี50อันมี50เพราะหมายเลขเพิ่น50แต่ว่าภาษาจีนนะคะเนาะแม่น้อยอ่านบ่ออก แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบอกว่า มีอยู่50แพ็คนะคะเนาะ50อัน100นะคะเกือบ 3,000 บาทนะคะเนาะ ถือว่าแพงแฮงค่ะพี่น้อง ในสถานการณ์มันก็ต้องเอานะคะเนาะ เราฟังข่าว รัฐบาลเพิ่นอยู่นี่เพิ่นสั่งของมาจาก ประเทศนี้นะคะแม่น้อยบ่อยากเอ่ยชื่อนะคะเนาะ ส่งกลับหลายนะคะเนาะคุณภาพบ่ได้แม่น้อยก็เลยบ่แน่ใจว่า ของที่แม่น้อยรับมื้อนี้คุณภาพสิโอเคบ่แต่แม่น้อยก็สิบ่ปะละเลยแม่น้อยก็สิเฮ็ด หน้ากาก เฉพาะเจ้าของ เฉพาะอันนึงนะคะเนาะให้เพิ่นใส่สวมข้างในแล้วอันนี้เอาไว้ข้างนอกนะคะเนาะกันว่า คือว่านะคะแม่น้อยย้าน การว่าคนเฮ็ดเพิ่นบ่ได้ปิดและเพิ่นมีเชื้อ เพิ่นก็สิแพร่มาหาเฮาแต่ว่ามันโดนปานนี้ก็คือสิตายแล้วเนาะค่ะ <laughs> คือว่า เพราะว่าแต่ว่าเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่นำแต่โดนปานใดเนาะค่ะเนาะก็คือว่านะคะก็พยายามสิบ่ให้สามีออกไปข้างนอกนะคะเนาะเพราะว่าทุกมื้อเนี่ยสามีจะออกข้างนอกอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ออกไปครั้งหนึ่งนะคะเนาะไปก็ถ้าออกไป อันนี้คือว่าไปซื้อของแบบจำเป็นอีหลีนะคะแต่ว่าจะบ่จำเป็นอีหลีก็แค่ ร้านค้าหลังบ้านซื้อนมนะคะเนาะสิ่งที่ต้องซื้อประจำนะคะ2มื้อมื้อหนึ่ง2มื้อซื้อนะคะเนาะแต่ส่วนมากจะซื้อมากักตุนไว้หลายๆนะคะ ก็พยายามสิบ่ออกไปใส่ยานนะคะเนาะ นี่ค่ะคือสิ่งที่แม่น้อยรอมาโดนนะคะเนาะ รอให้เพราะว่าสามีเพิ่นก็ย้านคือกันนะคะเพิ่นก็เลยเฝ้าสั่งมาค่ะ2 เดือนครึ่งกว่าจะมาฮอดนะคะเนาะหน้ากาก ยังถุงมือค่ะพี่น้องมานี่อีกบ่ฮู้ว่าสิโดนบันไดนะคะเนาะ ค่ะ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะคะเนาะเอา ของวันนี้ที่รอคอยของที่รอคอยที่แบบว่าอยู่นี่บ่มีขายค่ะ ขาดตลาดค่ะต้องสั่งมาจากคุณนะคะเนาะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดแชร์แม่น้อยแม่น้อยก็สิเอาไปล้างเทื่อนึงล้างน้ำยาล้างจานสไลด์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็แม่น้อยก็ถูไปแล้วว่างหั่นกับผ้าทิชชู่ฆ่าเชื้อนะคะเนาะแต่ว่าเพื่อความมั่นใจอีกเทื่อนึงนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ